เผยคลิปล่าสุด สงสารจับใจหลุดพูดประโยคนี้ออกสื่อ ลุกเผยคลิปล่าสุดน้องเวทมนต์ฟังแล้วสุดสะเทือนใจ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ดีเจแมนและใบเตยสุธีวันได้ถูกนำตัวเข้าเรือนจำนั้น ทำให้น้องเวทมนต์ลูกสาวหัวแก้วหัวแหลต้องย้ายไปอยู่กับคุณยายและมีคุณอาอย่างลุกคอยดูแลไม่ห่าง ซึ่งก่อนหน้านี้ Facebook เพจอีจันบันเทิงได้อัปเดตชีวิตในเรือนจำของใบเตยหลังจากที่ทางครอบครัวได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเจ้าตัวเป็นครั้งแรกโดยระบุว่าใบเตยสยามเครียดหนัก กินอะไรไม่ได้นอกจากนมจืดเผยอยากกอดลูกที่สุดตอนนี้น้องเวทมนต์ไปอยู่ปากพนังกับแม่ใบเตย ทางด้านของแม่ใบเตยได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปก่อนหน้านี้ขณะเลี้ยงหลานสาว ในวันที่คุณแม่อย่างใบเตยต้องไปฟังคำตัดสินก่อนที่จะโพสต์คลิปหลานสาวอีกครั้งซึ่งเป็นคลิปที่ดีเจแมนเคยโพสต์ไว้พร้อมเขียนข้อความว่า เราจะสู้ไปด้วยกันมันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเราโหดร้ายเกินไปความยุติธรรมมันหายไปไหนหมด และหลังจากที่ลุกน้องของใบเตยสุธีวัน กุญชรหรือใบเตยอาสยามต้องสูญเสียคนรักคุณภูมิไปด้วยเหตุการณ์อุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวล่าสุดลุกได้โพสต์คลิปวิดีโอกับหลานสาว น้องเวทมนต์ลูกสาวของใบเตยอาสยามที่ถามหาลุงภูมิ ยังบอกอีกว่าหนูคิดถึงลุงภูมิโดยลุกได้ใส่เพลงไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจพร้อมกับให้แคปชั่นว่า เราสองคนต่างคนก็ต่างขาดคนสำคัญกันไปไปในช่วงเวลานี้คนสำคัญของหน้าที่น้าขาดไป น้าไม่สามารถพาเขากลับมาได้แล้วแต่คนสำคัญของหนูทั้งสองคนน้าสัญญาว่าจะพาเขากลับมาหาหนูให้ได้นะขอบคุณหนูที่เป็นพลังใจสำคัญให้น้ามีแรงตื่นมาสู้ตื่นมายิ้มได้ทุกวันขอบคุณมากๆจริงๆนะลูก Baby วี เอ ที อี เอ็ม โอ เอ็น น้าเองก็คิดถึงลุงภูมิมากๆเหมือนกันและน้าก็เชื่อว่าลุงภูมิเฝ้ามองดูเราสองคนและคอยคุ้มครองเราจากบนฟ้าที่ไกลๆอยู่แน่นอนฝากดวงดาวดวงอาทิตย์ดูแลคนบนฟ้าของเราด้วยนะมีผู้คนเข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่และขอให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปได้